สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภนิดามาร่วมงานไว้อาลัยบุตรสาวครั้งสุดท้ายมีคนติดตามเรื่องราวนี้เป็นจำนวนมากวันที่ 11 มีนาคมที่คริสตจักรแห่งความสุขในพิธีไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงษ์ได้มีการเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในเวลา 18:30 น.โดยช่วงเย็นวันนี้คุณแม่ภนิดาคุณแม่ของแตงโมนิดาเดินทางมางานไว้อาลัยบุตรสาวโดยชุดสีขาวและกระเป๋าชาแนลสีชมพูโอรสตามธีมงานอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแตงโมนิดาด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Hot News ขอบคุณครับ